แต่พระนางนันทานึกเอ็นดู นางแก้วเข้าวังมาไม่นาน ท้าวภูวดลกับพระปิ่นทองหาทางกำจัดนางแก้ว โดยให้นางแก้วไปยกเขาพระสุเมรุมาไว้ในเมืองภายใน7 วัน หากทำไม่สำเร็จจะต้องได้รับโทษประหาร แต่ถ้าทำได้จะจัดพิธีอภิเษกสมรสกับพระปิ่นทอง นางแก้วออกไปตามป่า เสี่ยงสัตย์อธิษฐานกับเหล่าทวยเทพว่า หากตนเป็นเนื้อคู่ของพระปิ่นทอง ขอให้พบเขาพระสุเมรุ เดินทางต่อไปอีก3 วัน พบพระฤาษีรีบเข้าไปกราบและเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง พระฤาษีมีใจเมตตา จึงช่วยถอดหน้าม้าออกให้ นางแก้วกลายเป็นหญิงที่งดงามโสภา แล้วเสกหนังสือเป็นเรือเหาะให้ลำหนึ่ง พร้อมมอบอิโต้ไว้เป็นอาวุธ นางแก้วจึงสามารถไปตัดยอดเขา ยกเขาพระสุเมรุมาถวายท้าวภูวดลได้สำเร็จ ส่วนท้าวภูวดลพยายามหาหนทางที่จะเลี่ยงคำสัญญาที่มีต่อนางแก้ว จึงมอบให้พระปิ่นทองเดินทางไปอภิเษกกับเจ้าหญิงทัศมาลี ราชธิดาของท้าวพรหมทัต ก่อนเดินทางไปพระปิ่นทองกล่าวว่า ถ้ากลับมา นางแก้วยังไม่มีลูกจะถูกประหาร นางแก้วนั่งเรือเหาะตามพระปิ่นทองไป แล้วถอดหน้าม้าออก ไปขออาศัยอยู่กับสองตายายในป่า เมื่อพระปิ่นทองผ่านมา นางแก้วก็ไปอาบน้ำที่ท่าน้ำ พระปิ่นทองเห็นเข้า ก็เกิดหลงรัก และไปเกี่ยวพาราสี จนได้นางแก้วเป็นเมีย ต่อมา นางแก้วตั้งครรภ์ พระปิ่นทองต้องการกลับกรุงมิถิลา และได้มอบแหวนให้กับนางแก้ว เพื่อยืนยันว่าเด็กในท้องนางแก้วเป็นลูกของพระปิ่นทองจริง ขณะเดินทางกลับกรุงมิถิลา ระหว่างอยู่ในทะเล เรือสำเภาของพระปิ่นทอง ถูกมรสุมพัดเข้าไปในถิ่นยักษ์ เมื่อนางแก้วคลอดบุตรชาย ให้ชื่อว่าปิ่นแก้ว ก็คิดจะพาลูกกลับไปหาพระปิ่นทอง โดยได้แวะไปลาพระฤาษี พระฤาษีจึงบอกนางแก้วว่าพระปิ่นทองอยู่ในอันตราย นางแก้วฝากลูกไว้กับพระฤาษี แล้วแปลงร่างเป็นผู้ชาย ขึ้นเรือเหาะไปรบกับท้าวพาลราช เจ้าเมืองยักษ์ จนได้รับชัยชนะ นางแก้วในร่างชายหนุ่ม จึงเชิญพระปิ่นทองให้ครองเมืองยักษ์ และตนขอเพียงนางสร้อยสุวรรณและนางจันทรธิดายักษ์ ทั้งสองตนไปเป็นชายา นางแก้วพาสองธิดายักษ์ไปหาพระฤาษี แล้วเล่าเรื่องราวให้ฟังพร้อมถอดรูปให้ดู สองธิดายักษ์รับปากว่าจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ นางแก้วจึงพาสองธิดายักษ์มามอบให้กับพระปิ่นทอง ต่อมาพระปิ่นทองเดินทางกลับเมืองมิถิลาพร้อมกับสองธิดายักษ์ นางแก้วได้พาลูกกลับมาเข้าเฝ้าพระปิ่นทอง